เฮ้ย นั่นมันร้านเกาหลีทะเลดองนี่นะ งั้นก็ต้องถึงคิวของแบงค์ร้อยของเราแล้วล่ะ เพราะว่านี่คือรายการร้อยอย่างหรูนี่ไงแบงค์ร้อยของเราไปกันเลย ก็ตามที่เห็นนั่นแหละเป็นร้านเกาหลีทะเลดองเนี่ยก็จะมีหลายอย่างมีแซลมอนมีอะไรต่างๆที่เขาดองไว้ไฮไลท์เด็ดของร้านนี้ก็คือการหนีบนะเห็นไหมที่คนหนีบอยู่ข้างหลังนะหนีบกันใหญ่เลยก็จะเป็นหนีบบุฟเฟ่เขาจะเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่นะหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราคิวเราจะหนีบบ้างที่ร้านนี้เนี่ยจะมีของดองหลายอย่างก็จะมีแซลมอนมีอะไรต่างๆแต่ว่าที่เป็นบุฟเฟ่เนี่ยก็จะมีอันเดียวอันนี้แหละกุ้งดองจ่ายตังค์ไปเลยโอเคร้อยอย่างหรูจ่ายไปหนึ่งร้อยจำไม่ได้นะว่ามันเก้าสิบเก้าบาทหรือหนึ่งร้อย แค่จ่ายตังค์ไปแล้วเขาก็จะให้ถ้วยมาตอนให้ถ้วยมาเนี่ยเรามีตะลึงนิดนึงเพราะว่าถ้วยมันมินิมากเดี๋ยวรอดูถ้วยนะ ถ้วยแบบว่าอันที่เดียวแล้วก็ต้องตักกติกาของเขาก็คือตักลงไปเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเวลาในการตักแต่ว่าห้ามหล่นถ้าหล่นเมื่อไหร่ก็คือหยุด คือหยุดเวลาก็คือแปลว่าได้แค่นั้นเทคนิคในการตักเราจะสอนให้ขั้นแรกเรียงลงไปก่อนอย่าให้เต็มถ้วยนะเรียงเรียงลงไปให้มีความสูงประมาณนึง ประมาณนี้ แล้วก็พอสูงขึ้นมาประมาณนึงแล้วก็เอากุ้งเกาะขอบ นี่แหละตามที่เห็นเลยเกาะขอบค่อยๆเรียงไปค่อยๆเรียงไป อันเนี้ยดูเหมือนว่าจะง่ายแต่ว่าเอาจริงแล้วตักยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าเจ้ากุ้งดองซีอิ๊วเนี่ยมันลื่น พอมันดองแล้วตัวมันจะลื่นๆตักยากมากค่อยๆเรียงนะพอเขาไม่ได้จำกัดเวลาเนี่ยมันก็จะจะพอมีสมาธิอยู่คือใช้เวลาได้อย่ารีบอะเอาง่ายๆเลยว่าเทคนิคคืออย่ารีบพอเกาะขอบเสร็จจนแน่นแล้วก็ ใส่ข้างบนค่อยๆเรียงลงไปเรียงด้านบน เรียงไปเรียงไปโอเคตัวสุดท้ายคิดว่าเท่านี้แหละน่าจะพอละน่าจะได้อีกสักตัวหนึ่ง ใส่ลงไป อันนี้เนี่ย ตอนที่เราตักเนี่ยหล่นละ ตอนที่เราตักเนี่ยก็เรียงไปเรื่อยๆนะแต่ว่าพอตอนกินเนี่ยเรามานับแล้วว่าเราได้ทั้งหมดสามสิบห้าตัว ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาตักแล้วเฉลี่ยได้เท่าไหร่ แต่ว่านี่แหละฝีมือเราได้มาแล้วกุ้งดองซีอิ้วสามสิบห้าบาทไม่ใช่สามสิบห้าบาทดิสามสิบห้าตัวด้วยแบงค์ร้อยใบเดียวของเรา แล้วก็กุ้งของเขาตัวใหญ่มากเลยนะเอาลืมบอกร้านอยู่ที่หัวหินเนี่ยจะอยู่ตรงตลาดถนนคนเดินนะใกล้ๆกับสถานีรถไฟก็ ไปลองดูได้ถ้าเราไปอีกเนี่ยเราก็จะกินอีกเพราะว่ามันเยอะอันนี้พวกเครื่องยำเนี่ยเขาให้ฟรีนะอันนี้มีแถมแซลมอนด้วย พวกน้ำจิ้มก็ฟรี ไอ้พริกกระเทียมอะไรพวกนี้ฟรีหมดแต่ว่าเมื่อกี้สาหร่ายไม่ฟรีนะ ยังไงกินหมดแล้วอร่อยมากไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย